นายอดิเรกคงวิทยาเจ้าของไร่วังน้ำค้างหมู่สิบเอ็ดบ้านเจ้าพระตำบลปะเหลียนอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับก็เร่งเก็บผลผลิตนะครับเพื่อส่งให้กับลูกค้าในช่วงเทศกาลตรุษจีน
ตอนนี้ทางสวนต้องหยุด
หลังจากมียอดสั่งจองทางออนไลน์เข้ามาจำนวนมากครับทำให้ต้องปิดรับออเดอร์ทางออนไลน์ เนื่องจากเกรงว่ามีส้มจะไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า ขณะนี้นะครับขายส้มไปแล้วกว่า สองหมื่น กิโลกรัมครับและกำลังจะหมดในล็อตนี้โดยผลผลิตส้มโชกุนจะออกอีกครั้งในช่วงเดือนสิงหาคมครับ
ตอนนี้ทางสวนต้องหยุดรับจองแล้วครับเพราะว่ายอดสั่งจองเข้ามาเยอะเกินเพราะเดี๋ยวเราจะ ทำให้แพ็กเกจให้ไม่ทันนะครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่สั่งส้มเบอร์ไหนอะคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นส้มเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งนี่คือใช้ขนาด เจ็ดลูกกิโล แล้วก็เบอร์ศูนย์หกลูกกิโลราคาจะต่างกันสิบบาท อย่างเบอร์หนึ่งนี่กิโลละร้อยสามสิบตอนนี้ราคาเดิมอยู่แล้วก็เบอร์ศูนย์ร้อยสี่สิบบาท ถ้าจะเป็นเบอร์สองที่ได้ทั้งขายหน้าร้านตอนนี้จะเป็น กิโลละร้อยจากกิโลละร้อยสิบ ตอนนี้เหลือกิโลละร้อยเบอร์สองแต่รสชาติก็ไม่เปลี่ยนจะอร่อยกว่าด้วย
ยอดขายสำหรับปีนี้ทางเจ้าของสวนเขาบอกเป็นไปตามสถานการณ์ค่ะ ทั้งการสื่อสารผ่านทางออนไลน์ที่รวดเร็วและสะดวกมากขึ้น แล้วก็การระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ยอดขายหน้าร้านลดลงไปประมาณร้อยละยี่สิบ เพราะว่าคนไม่อยากเดินทางมาซื้อด้วยตัวเอง แต่ว่ายอดสั่งซื้อทางออนไลน์เนี่ยอันนี้ยอมรับว่าพุ่งสูงขึ้นจริงนะคะทำให้รายได้ส่วนใหญ่ก็ยังมาจากการสั่งซื้อทางออนไลน์มากกว่านี่ลองแกะส้มให้ดูเนื้อข้างในส้มโชกุนสวนเขานะคะ สวนแห่งนี้มีพื้นที่ติดกับเทือกเขาบรรทัดด้วยสภาพอากาศเย็นชื้นตลอดทั้งปี เหมาะแก่การปลูกพืชที่ต้องการสภาพอากาศหนาวหรือว่าเย็น เกษตรกรปลูกส้มโชกุนก็สามารถกำหนดช่วงเวลาในการเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ปีละประมาณ สาม ครั้ง บนเนื้อที่ทั้งหมด เจ็ดสิบ ไร่ มีกันอยู่ประมาณ สี่พัน ต้น ให้ผลผลิตต่อปีประมาณ เจ็ดหมื่น กิโลกรัมค่ะ